นี่คือแมวเป้ารุ่นละลายซับรูปร่างลักษณะเตี้ยตันสั้นป้อมพุงห้อยหูตึงหน้าสิกงิกรุ่นละลายซับนี้หากมีติดบ้านอาจล้มละลายเป็นพักๆและล้มละลายหนักตอนมันป่วย อาหารการกินอาจไม่ต้องถึงขั้นโอมากาเสะแต่เป็นแม่มาเทเซทุกเช้า เทช้าสวบ เทน้อยสวบ ไม่เทแหกปากลั่นบ้าน เทไว้ไม่แดก เปลี่ยนอาหารไม่กิน บังคับให้กินสวบ รุ่นละลายซับของคนอื่นยังพออ้อนให้ชุ่มชื่นหัวใจ แต่รุ่นละลายซับนี้นอกจากจะไม่อ้อน มันยังสวบ เสียเป็นแสนแขนไม่เคยได้บาย แค่ขอจับตัวมันวิ่งหนี แมวเป้ารุ่นละลายซับนี้ตึงทุกอย่างยกเว้นพุง เพราะห้อยสำหรับใครที่อยากได้รุ่นละลายซับรุ่นนี้สามารถเอาอัดไปแลกเรียกว่ารุ่นละลายซับรุ่นพันหรือคุณจะเดินไปเก็บเอาข้างทาง เรียกอีกชื่อว่ารุ่นละลายซับรุ่นจร แนะนำรุ่นจรเพราะจะเลี้ยงง่ายกว่ารุ่นพันแข็งแรงไม่ป่วยบ่อย ช่วยให้การละลายซับลดลงได้บ้าง ส่วนความเปรตนั้นเป็นแบบสุ่มทั้งรุ่นพันและรุ่นจร ดวงไม่ดีก็จะได้แบบอ้อน แต่ส่วนใหญ่คนมักจะดวงดีได้รุ่นเปรตกันทั้งนั้น ตอนรับมาแรก ๆ รุ่นละลายซับมักจะอ้อนหน้าจ๋อง พอเลี้ยงไป